พร้อมไหม
ค่ะ
เงียบเสียงนิดนึงนะคะเงียบเสียงนิดนึงนะคะสัมภาษณ์
อมรินทร์คะขออนุญาตใช้เสียงนะคะ
อ่ะจันเจ้าจ๋าเป็นยังไงบ้างกับรางวัลที่ได้รับ
ค่ะ ก็ happy ค่ะ ถือว่าเป็นก้าวแรกในการเข้ามาในเอ่อครอบครัวแกรนด์อย่างเป็นทางการวันหนึ่งเลย
อืม อืม
แล้วก็ happy ดีค่ะ ก็เราก็เราก็รู้แหละว่าวันนี้เราเราพลาดตรงไหนอย่างเงี้ยก็เป็นบทเรียนให้หนูได้เรียนรู้เจอเลยจังหวัดต่อไป
อืม อืม เออถามนิดนึงไอ้คำที่ว่าเรารู้ตัวว่าเราพลาดตรงไหนพอจะบอกได้ไหมว่าอะไรที่ทำจุดให้เราพลาดเพราะว่าเอาจริงๆเราคือนางงามคนหนึ่งที่พอประกาศว่าจะลงสมัครทุกคนวางให้เลยว่าจะต้องเต็งมงแน่นอนแล้วมงลงแน่นอน
ก็ก็อย่างที่เจ้าเคยบอกค่ะ เจ้ายังไม่เคยไม่เคยมองว่าหนูอะเป็นตัวเต็งคือ
อืม
ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมงเท่ากันหมดทุกคนนะหนูไม่เคยมองว่าแบบทุกคนมันพยายามเหมือนกันหมดนะแล้วก็เอ่อสำหรับเจ้าที่ที่พลาดไปอ่ะอาจจะเป็นเรื่องของการตอบคำถามภายในสามสิบวิอาจจะสรวนไปนิดนึงตื่นเต้นโอ้ขอโทษค่ะตื่นเต้นอย่างเงี้ยก็อันนี้ก็เป็นบทเรียนให้หนูได้จำแล้วว่าโอเคเราเราก็ยังคือเราไม่ใช่น้ำเต็มแก้วนะคะ
อืมอืมอืม
เราก็เลยมันก็มีสิ่งที่หนูจะต้องเรียนรู้ต่อไปในทุกๆวันในทุกๆก้าวที่หนูก้าวเข้ามาเป็นนางงามอย่างเงี้ยก็ยังต้องเรียนรู้อีกมากอะ
อืมส่วนตัวเราคิดว่าถ้าหลังจากนี้เราจะเดินต่อเรายังจะต้องปรับอะไรเป็นสิ่งแรกเลยกับการลงจังหวัดต่อไป
อ่าอย่างแรกเลยเรื่องการตอบคำถามนะคะ
อืม
ก็อาจอยากให้กระชับกว่านี้เนาะตรงประเด็นกว่านี้
อืม
<laughs> ที่แบบว่าแล้วก็ที่ต้องจะต้องปรับเลยก็คือเรื่องของสติ
อืม
ที่บางทีมันอาจจะหลุด <laughs> อาจจะหลุดไปแบบแวบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราควบคุมสติได้ในทุกๆย่างก้าวที่เรา
อ่า
perform ในทุกๆอ่าคำที่เราพูดออกไปนะมันหนูว่ายังไงมันก็ดีกว่า
อืม
พัฒนาไปได้แน่นอน
คือวันนี้เราก็รู้ว่าตัวตัวเราเองอาจจะทำได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย
ใช่ค่ะ
เลยทำให้เราพลาดลงไปอันนี้มันอันมันในในส่วนของคะแนนหลังบ้านตัวเราส่วนตัวเราคิดว่ามันมีผลไหมกับการประกวดนางงาม
มีค่ะการประกวดนางงามก็สำหรับหนูนะมันมันเหมือนสอบปลายภาคอะ
อืมอืมอืม
แล้วมันก็ต้องมีการเก็บคะแนนมาตลอดเวลาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆซึ่งคะแนนเก็บทุกคนมีคะแนนเช็คชื่อทุกคนมีคะแนนสอบเอ่อยิบย่อยทุกคนอาจจะมีมากน้อยไม่เท่ากันแต่สุดท้ายแล้วการสอบปลายภาคมันคือสิ่งที่ตัดสินว่าคุณจะได้
อืม
A หรือคุณจะได้ B
อืม
อย่างเงี้ยค่ะสุดท้ายมันก็ต้องวัดกันหน้างานอยู่ดีอย่างเงี้ยก็
อืม
คือก็ก็ยอมรับ
เออแต่วันนี้ก็คือก็มีน้ำตาเหมือนกัน
มันก็คาดหวัง
เออ
ก็ยอมรับค่ะ
เอออันนี้ที่เรากับน้ำตาที่เราเสียไปเนี่ยมันคือน้ำตายังไงมันแบบพอจะอธิบายได้ไหมว่าแบบเออมันเสียใจเพราะว่าเรารู้ตัวว่าเราพลาดตรงไหนหรือว่าอะไรยังไงเอ่ย
เราก็เราก็คาดหวังนั่นแหละ แต่ว่า
อืม
ก็ก็รู้ตัวว่าพลาดก็ไม่ไม่เถียงสักคำเลยเพราะว่าเราพลาดเอง แต่ว่ามันคาดหวังอะมันก็ต้องมี การแข่งขันนะมันก็ต้องมีการเสียน้ำตากันบ้างนะพี่
อืมเป็นเพราะเหมือนเรากดดันด้วยไหมเพราะว่าแฟนนางงามก็คาดหวังเราอย่างที่พี่ได้บอกไปตอนแรกก็คือเหมือนทุกคนวางว่าเราคือยังไงก็คนมงแน่นอน
ไม่เคยมีใครกดดันหนูได้นอกจากตัวหนูเองเลยค่ะ
อ่า
มีแต่ตัวหนูเองนี่แหละที่กดดันตัวเองอยากจะทำทุกอย่างออกมาให้มันได้ดีอยากไม่อยากให้คนที่เขาตามเชียร์เราอ่ะเขาผิดหวังอย่างเงี้ย
อืม
เราเรากดกดดันตัวเองมากเกินไปไหมจนแบบไม่เป็นธรรมชาติอย่าง
เออ
อือฮึ
หนูว่าเท่าที่ที่พี่เห็นทุกย่างก้าวของหนูเนี่ยธรรมชาติของหนูสุดๆเลยนะ
เออ
<laughs> หนูเคยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะตอนแรกๆที่มาอาจจะมีไม่เป็นธรรมชาติบ้างแต่ไม่เกินไม่เกินอาทิตย์เดียวอ่ะเพราะมันมันออกมาเอง
อืม เออคือหลังจากนี้ตัวเราเองเราก็พร้อมสู้ต่อ
สู้ต่อแน่นอนค่ะ
พร้อมลุยต่อเลยในทันที
ทันทีค่ะ
ที่วางไว้อยากไปจังหวัดไหนภาคไหนอะไรยังไง
หนูอุบไว้ก่อนยังไม่บอกได้ไหม
เออ
แต่มีแต่ไปแน่นอน
ไปแน่ค่ะแต่ยังไม่บอก
เออ
เจอกัน
เพราะยังไงในมิสแกรนด์ไทยแลนด์ต้องมีเราแน่นอน
เจอเลยแกรนด์ไทยแลนด์
เออ อ่ะ
ต้องมีหนูแน่นอน
เออ
ภาคไหน ภาคไหนภาคไหนใบใบใบภาคนิดนึง
เออใบภาคก็ได้อะ ใบภาค
ไม่ไปหนูอุบตอนตอนหนูก้าวเข้าแกรนด์มาหนูอุบแบบไหนหนูก็อุบแบบนั้นแหละเดี๋ยวหนูโอ grand opening ทีเดียว
อ๋อ เออ
วันนี้มีอะไรอยากบอกคุณพ่อไหม
เออ
โอ้
เออคุณพ่อมาเชียร์ด้วย
เชิญหน่อยค่ะ เชิญคุณพ่อหน่อย อ่า
อ่าให้คุณพ่อเข้าด้วย เอาถามคุณพ่อก่อนเลยเป็นยังไงบ้างคะกับผลงานภูมิใจในตัวลูกสาวเรายังไงบ้าง
ก็ภูมิใจตัวลูกครับ ภูมิใจตัวลูกมากครับ ลูกก็ทำทำดีที่สุดแล้วครับ
อืมอยากอยากบอกอะไรกับลูกสาวเป็นพิเศษไหมคะสำหรับวันนี้
ครับครับผม ก็ สู้ต่อไป
อืม
ไม่มีอะไรสู้ต่อไป
อืม
ทำให้ดีที่สุดครับผมทำให้ดีที่สุด แล้ว การกระทำเราเนี่ย ประชาชนก็จะเห็นเองครับทุกอย่าง
อืม
ครับขอให้ลูกก็ทำดีที่สุด
อืม
ครับ
อยากบอกคุณพ่อไหม
ก็ รอก่อนรอแป๊บนึงเดี๋ยวเอามงมาให้
โอเค
เอ
ครับผมครับครับครับ
สัญญาแล้วนะ
อ
ครับครับ
รอแป๊บด้วยเกียรติ
เออ
ของลูกชาย
เออ
เออ
มาเดี๋ยวก่อนให้น้องฝากด้อมหน่อยฝากด้อมฝากช่องทางการติดตามผลงานหน่อย
ค่ะก็เอ่อ เอ่อช่องทางการติดตามของจันเจ้านะคะ ก็สามารถติดตามจันเจ้าได้ใน Instagram นะคะปิยรดา ดับเบิลยู นะคะ แล้วก็ TikTok ได้ชื่อปิยรดาเวค่ะ แล้วก็ถ้าอยากมาเป็นครอบครัวผักโขมด้วยกันนะคะ สามารถกดลิงก์ได้ที่หน้า TikTok เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะเดี๋ยวขอที่สุดหน่อยนะคะ